โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านพูดถึงสถานการณ์ฝนปีนี้ท่านบอกว่าฝนมาเร็วและแรงด้วยนะครับถ้าดูค่าเฉลี่ยสะสมปริมาณน้ำฝนจะเห็นว่าเกือบสองเท่าของค่าเฉลี่ยสามสิบปีเลยท่านก็บอกนะฮะย้ำไปยังทุกเขตเนี่ยห้ามประมาทให้เฝ้าระวังจุดที่มีการก่อสร้างยังไม่เสร็จงานลอกท่อระบายน้ำนะให้ทางผู้อำนวยการเขตทุกเขตเนี่ยต้องติดตามเครื่องสูบน้ำรวมทั้งระบบการใช้งานวันที่สิบหกพฤษภาคมคือพรุ่งนี้ครับโรงเรียนจะเปิดเทอมถ้าฝนตกแล้วน้ำท่วมขังรถติดสำนักงานเขตนะฮะทางผู้ว่าท่านบอกว่าต้องลงพื้นที่ดูแลประชาชนอย่างเช่นต้องมีรถบริการรับส่งประชาชนที่จะเดินทางกลับบ้านนะฮะในส่วนโครงการใหญ่ๆต้องตรวจสอบดูแลโครงการที่ทำล่าช้าซึ่งทำให้เกิดปัญหาการระบายน้ำด้วยนะครับถนนสายหลักก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับส่วนถนนซอยย่อยและหมู่บ้านหรือว่าถนนในซอยใดเนี่ยที่เป็นจุดน้ำท่วมหรือว่าจุดอ่อนนะครับท่านก็ย้ำว่าต้องเต็มที่และแก้ไขให้เห็นผลเป็นรูปธรรมด้วยครับ
ค่ะ